ครับวันนี้เราจะเอาเชื้อที่สั่งมาจากเตเต้ฟาร์มลาซาด้าบอกว่าได้ 100% แต่เขาจะให้เพาะในปอกบ่อปูนนะครับ แต่เราจะเอาไปยัดใส่กองไม้ที่เราตัดกิ่งไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่า มาดูกัน เขาบอกว่าจุดที่มีปลวกตัวเล็กๆที่มีจาวปลวกเป็นก้อนๆเราขุดเจออยู่บริเวณจุดนี้นะครับ เราจะลองทำดูนะครับเผื่อได้ผลยังไงถ้าหากได้ผลเราก็จะตอนที่ออกดอกน่าจะปีหนึ่งหรือ2 ปีโอ้นานอยู่เนาะก็คงจะเอามาลงคลิปในปีหน้านะครับถ้าออกดอกนะครับติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับก็นี่อีกที่หนึ่งนะครับ เราจะมาทดลองเอาเชื้อจาวปลวกที่สั่งกับคุณเตเต้ฟาร์มจากลาซาด้าได้ผล 1000% แต่ว่าจะต้องทำอยู่กับบ่อปูนนะครับ เอาไม้ใส่แล้วก็น้ำลดแล้วก็เอาดินกบใส่ขี้วัวขี้ควายอะไรเนี่ยแต่เราจะมาง่ายทำแบบนี้จะได้ผลไหมแล้วก็จะลองดูนะครับเผื่อได้ผลเราก็จะลงคลิปให้ดูอีกครั้งในอีกปีหรือ2 ปีข้างหน้านะครับ หวังว่าจะติดตามกันผมไปตลอดนะครับโอเคครับความรู้ใหม่ๆพัฒนาไม่หยุดใจเราจะต้องพัฒนาตัวเองเรียนรู้ใหม่ๆไปเรื่อยๆด้วยกันนะครับก็บริเวณนี้อีกที่เราพบจาวปลวกเป็นก้อนๆเล็กๆที่เขาแนะนำเป็นปลวกตัวเล็กๆเราก็จะลองอยู่บริเวณแถวนี้เผื่อได้กินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปนะครับเขาบอกว่าประมาณปีหนึ่งได้ผล 1000% หวังว่าแต่ว่าเราสั่งมาน่าจะได้ผลนะแต่มันมีเชื้อราแล้วเนี่ยผมว่ามันคงจะโอเคนะมันกำลังเดินพอดีดังนั้นคิดว่าได้ผลแน่นอนปลูกหรือเพาะเห็ดปลวกในเมืองนะครับโอเคครับหวังถ้าได้ผลถ้าปลูกที่ไหนก็ได้นะครับเห็ดปลวกถ้าได้ผลก็สั่งอีกนะครับสวัสดีครับ